ถัดไปนะครับเป็นการลดกำลังสูญเสียใน หม้อแปลงนะครับ แป๊บหนึ่งนะผมดูโพยผมแป๊บหนึ่ง อ๋อผมสอนเลยโพยไปแล้วก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมโพยผมยังวนอยู่ที่เดิม โอเค อ่ะถัดไปเป็นลดกำลังสูญเสียในหม้อแปลงนะครับ แปลว่าเรื่องนี้ผมจะต้องพูดเรื่องหม้อแปลงให้คุณฟังก่อน นะอ่ะไปดูหม้อแปลงก่อนแล้วกันข้ามไปดูข้างหลังก่อน เห็นไหมวิ่งตามผมไม่ทันแล้วใช่ไหมสไลด์เนี่ยผมรูดไป หลายสิบหน้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอหน้ามันเข้ามันมาอยู่ตรงเดียวกันก่อน โอเค นี่คือหม้อแปลงนะครับไส้ในมันก็เป็นหลักการง่ายๆเนาะคือ สมมุติฝั่งนี้ นะอาจจะเป็นฝั่งสายส่งที่เป็นโวลต์แรงสูงที่วิ่งมาเข้าโรงงานเราสมมุตินะครับ ก็มีหม้อแปลงมาวางนะครับ ไฟจากฝั่งแรงสูงก็จะต่อเข้าด้านนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นด้านปฐมภูมินะครับเรียกว่าเป็นด้าน primary เนี่ยเห็นคำนี้นะครับ นะเรียกว่าเป็นขดลวดปฐมภูมินะครับ winding ก็คือ winding คือการขดการพันอะไรเงี้ยนะ ก็คือเนี่ยครับก็คือขดลวดปฐมภูมินะ พันอยู่รอบแกนเหล็กนะครับ ก็หลักเดิมผมไม่แน่ใจเขาเรียกหลักของฟาราเดย์หรือหลักอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้ละที่ว่ากระแสวิ่งวนอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะสร้างสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับรอบรอบสายไฟนะครับ สนามแม่เหล็กก็จะวิ่ง อยู่ในไอแกนเหล็กที่ลวดมันไปพันอยู่นะครับ สมมุติมาอีกฝั่งหนึ่งเราเอาลวดมาพันเหมือนกันนะครับ ไอสนามแม่เหล็กที่วิ่งผ่านสายไฟเนี่ยก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดกระแส ในสายไฟที่เอามาพันมันกลายเป็นไฟอีกเส้นทางที่วิ่งออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนั้นเรียก secondary นะครับเรียกว่าเป็นทุติยภูมิ นะครับ จะเป็นหม้อแปลงขึ้นหรือว่าหม้อแปลงลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของขดลวด นะตรงไปตรงมาเลยเป็นแบบเป็นสัดส่วนกันเลยนะครับ เช่นถ้าไอ้นี่พันอยู่10รอบไอ้นี่พันอยู่รอบเดียวก็แปลว่าเรากำลังลดแรงดันลง10เท่านะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นหม้อแปลงโวลต์นะเป็นหม้อแปลงต่างเป็นต่างศักย์นะมันมีหม้อแปลงกระแสอีกนะ หม้อแปลงกระแสก็คือไอ้แบบที่เราคุยที่ว่าเป็นเครื่องมือวัดอะที่ว่า current transformer ที่ว่าแปลงกระแส แรงๆที่อยู่ในตู้ไฟให้เป็นกระแสเล็กๆที่แบบสามารถวิ่ง อยู่ในมิเตอร์อันเล็กๆที่อยู่หน้าจอเราได้นะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงแรงความต่างศักย์นะครับก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของจำนวน รอบของการขดลวดนะครับ ทีนี้ ต้องเข้าใจต่อไปอีกว่า ในหม้อแปลงเนี่ยมี loss อยู่2ชนิดนะครับ ในหม้อแปลงมี loss อยู่2ชนิดนะครับ loss ชนิดแรกนะ ความสูญเสียในหม้อแปลงนะครับ มี2ชนิดอันแรกเขาเรียกว่า no load loss no load loss หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเป็น core loss อันนี้เรียกว่าเป็น loss ในแกนเหล็กไอ้แกนเหล็กที่ว่าคือไอ้แกนแม่เหล็กเมื่อกี้นะครับ อีกอันนึงเขาเรียกว่า load loss หรือว่าเรียกว่าเป็น copper loss นะครับ ในที่นี้ก็หมายถึง loss ในท่อทองแดงก็คือเนี่ยครับ loss ในท่อทองแดงที่พันอยู่นี่แหละนะครับ ตกลง loss มี2อย่างนะครับ loss ที่เกิดขึ้นในแกนเหล็กนะครับ แล้วก็ loss อีกอันหนึ่งก็คือ loss ที่เกิดในขดลวดทองแดงอันนี้นะครับ ทำไมเขาเรียก no load loss ก็เพราะว่า ไม่ว่าเราจะใช้ ฝั่งทุติยภูมินะครับ หรือว่าไม่ใช้ฝั่งทุติยภูมิเนี่ย ในแกนเหล็กตัวนี้จะมี loss เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับตราบใดที่สายด้าน ฝั่งแรงดันสูงยังต่อที่หม้อแปลงนะคือสายตรงนี้นะครับยังต่อเข้ากับไอ้สายส่งของการไฟฟ้าอยู่นะ มันก็จะมีกระแสวิ่งในนี้นึกออกไหมครับพอมีกระแสวิ่งในนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำให้สร้างสนามแม่เหล็กอยู่ในนี้นะครับเกิดความร้อนเกิดอะไรอย่างเงี้ย เกิดตลอดเวลา นะครับ โอเคไหมตราบใดที่เส้น primary ยังคงพันอยู่ ตราบนั้น loss ในแกนเหล็กจะเกิดขึ้นตลอดเวลา โอเคไหมครับ ส่วน copper loss เนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีโหลดที่ใช้งานในโรงงานเราเท่านั้นนะครับพอมีโหลดใช้งานปุ๊บอ้าวมีกระแสวิ่งเว้ย ก็จะเกิด loss ในนี้แต่ถ้าตรงนี้เราปิดเช่นแบบ เราปลดหม้อแปลงด้านฝั่งแรงดันต่ำออกนะเราปลดสายไฟออกจากตู้ไฟเราอะสายไฟที่ต่อจากหม้อแปลงมาเข้าตู้เราปลดสายไฟนั้นออกตรงนี้จะไม่มี copper loss แต่ Core loss มีตลอดเวลานะครับ มันจะมีข้อสอบอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็เคยออกสอบอย่างเงี้ย ผมก็ตั้งใจ ออกดัดหลังนักเรียนเพราะนักเรียน ไม่สนใจตอนเรียนอยู่แล้วดูทวนก็ไม่ดูอยู่แล้ว ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยมีหม้อแปลงอันนึงไว้อยู่ในโรงงานไว้ใช้งาน300วันต่อปีไว้ คำนวณหน่อยดิว่าถ้าเกิด ผมทำมาตรการนู้นนี้นั้นเนี่ยเอ้ยผมจะลด loss ในแกนเหล็กได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย นักเรียนก็จะเอาอ่ะอ๋อใช้งาน300วันต่อปีเหรอ เอาสอบ300วันไปคูณ24ชั่วโมงเว้ย ได้แล้วชั่วโมงใช้งานต่อปีเว้ยเอาไปคูณกับกิโลวัตต์ที่ loss ที่ลดได้เว้ยอะไรเงี้ยนะก็ได้เป็นพลังงานที่ลดได้อะไรเงี้ยก็ผิดหมดนะครับ เพราะว่า ในแกนเหล็กเนี่ยมันต้อง คิด365วัน24ชั่วโมงนะครับ นึกออกไหมเพราะตราบใดที่ไอ้สายนี่ยังต่ออยู่นะ ก็จะมี loss ในแกนเหล็กเสมอนะครับ แต่สิ่งที่เรากำลังพูดเมื่อกี้นะไอ้ที่ว่าเป็นข้อดีข้อที่3ของการปรับปรุง power factor แล้วบอกว่า เฮ้ยมันจะลด loss ในหม้อแปลงเนี่ยมันคือสิ่งนี้สิ่งเดียวนะครับ ลด copper loss ในหม้อแปลง เท่านั้นนะครับ โอเคไหมการปรับปรุง power factor ช่วยให้การดึงกระแสเข้าโรงงานเราอะ น้อยลงนึกออกไหมครับเส้น KVA เราสั้นลงนึกออกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมาช่วยลด loss ในหม้อแปลงเราได้นะครับ งงไหมข้อดีข้อแรกมันจะเป็นข้อดีในการลด ในสายส่งใช่ไหมสายส่งนี่ให้นึกถึงนี้นี่คือโหนี่คือเขาเน้นที่หม้อแปลงอะนะแต่ว่า อย่าลืมว่าตรงนี้มันมีโหลดนะ โหลดก็จะเป็นอะไรอ่ะจะเป็นมอเตอร์จะเป็นปั๊มเป็นอะไรเงี้ยนะครับว่าไปไอ้ที่เราคำนวณในตัวอย่างแรกเนี่ยหมายถึงข้อดีข้อแรกเนี่ยคือก้อนนี้ นะสายไฟที่ไปยุ่งเกี่ยวกับโหลดตัวนี้แต่ข้อ3ที่เรากำลังพูดเนี่ยคือตรงนี้นะครับ copper loss ที่พันอยู่ในหม้อแปลงโอเคนะทีนี้มันมีค่าเท่าไหร่ล่ะนะครับก็มาดู หม้อแปลง แต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีตารางแบบนี้มาให้เรานะครับ มันก็จะบอกว่าหม้อแปลงขนาดเท่านั้นเท่านี้ kVA นะครับ สมมติเป็นหม้อแปลงธรรมดานะสมมติดูคอลัมน์แรกนะมันก็จะมีเนี่ยครับ no load loss หรือว่า core loss เนี่ยเท่านี้ครับ นะไอช่องนี้ก็คือช่องที่บอกว่า loss 24 ชั่วโมง 365 วันนะครับ แต่ตรงนี้เป็น load loss นะครับ loss จาก load อันนี้คือ copper loss นะครับ อันนี้คือ ถ้าใช้งานเต็มที่นะครับอันนี้คือต้องเป็น full load ด้วยนะในตารางนี้นะครับก็คือ ถ้ามันใช้งานเต็มที่นะใช้หม้อแปลงเต็มที่นะคุณจะมี loss เท่านี้ แต่ถ้าคุณใช้ไม่เต็มที่ไม่เต็มที่เท่าไหร่ล่ะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ มาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับตรงนี้ โอเคไหมครับตรงนี้ก็เป็น full load นะเป็น loss ใน copper loss ก็จริงแต่เป็น loss ใน full load เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูต่ออีกว่าแล้วโรงงานตอนนี้เราใช้โหลดกี่เปอร์เซ็นต์ของ full capacity ของหม้อแปลงนะครับก็มาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบจากตรงนี้ โอเคไหมครับ กลับไปดูตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ นี่ มันเป็นการลด loss ในหม้อแปลงนะครับ คุ้นๆอันนี้ไหม คุ้นๆอันนี้ไหม ผมไม่ derive อันนี้แล้วนะ derive อันนี้นะ มันเหมือนกับไอ้นี่เลย เหมือนกับที่เรา derive ตรง สายส่งเลยนะครับ ตรงนี้ อันเนี้ยนะครับ ที่ว่าเรา derive ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดkVA เราสั้นลงใช่ไหม กระแสในสายส่งเราลดลงใช่ไหม มันจะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับก่อนปรับปรุงใช่ไหมเนี่ย derive เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนการนึกภาพครับ จากสายส่งที่เชื่อมระหว่างเครื่องจักรเราอะไรเงี้ยนะ ที่เชื่อมเข้าเครื่องจักรเราเนี่ยนะ เป็นสายส่ง ไม่ใช่ เป็นสายที่พัน รอบสายทองแดงที่พันอยู่ในหม้อแปลงฝั่ง แรงดันต่ำนะครับ ก็คือไอช่องนั้นนะไอช่อง copper loss ในตารางหม้อแปลงเมื่อกี้นะครับ ช่องที่2นะครับ เนี่ย derive มาจะทรงเดียวกันเลย แล้วเดี๋ยวเนี่ยมันจะออกมาเป็นตรงนี้ครับ ที่ว่า ลดกำลังสูญเสีย ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือคำนวณจากอันนี้ครับ1ลบpower factor ก่อนกำลังสองหารด้วย power factor หลังกำลังสองนึกออกไหมครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับก่อนปรับปรุงนะ โอเคไหมครับ สังเกตนะเดลต้านะครับ เท่ากับเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะ คูณกับก่อนปรับปรุงนะครับ โอเคไหมนึกภาพว่าย้าย ไอ้นี่ไปคูณอีกข้างหนึ่งอ่ะก็คือ เอ๊ะฉันลดลงได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของก่อนปรับปรุงนะ อย่างนี้นะครับ อ่ะไปดูสิ เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลย ก่อนปรับปรุงฉันสูญเสียอยู่เท่านี้นะครับ core loss ในหม้อแปลงเราเท่านี้ เห็นสัญลักษณ์ก็เห็นได้งั้นแหละครับ แต่ว่าจริงๆตัวนี้ก็คือตัวที่เราเปิดจากตารางหม้อแปลงเมื่อกี้แหละนะครับ ดูเด็ก อ้าวตายละ มันเขียนคนละทรงไว้เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง loss หลังใช่ไหม loss หลังก็เท่ากับ loss ก่อนใช่ไหม แล้วก็คูณด้วยสัดส่วนนี้ใช่ไหม ถ้าเอาสองก้อนนี้ลบกันก็คือจะเป็นไอ้หนึ่งลบแล้วก็เนี่ยครับ สัดส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้มันพูดว่า loss หลังเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ loss ก่อน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ ว่าpower factor ก่อนปรับปรุงเราเป็นเท่าไหร่ เรารู้ power factor เป้าหมายที่เราอยากเป็นนะครับ เรารู้ loss ก่อนปรับปรุงนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมเขียน อ๋อแต่นี่เขาก็เขียนมาให้แล้วเนาะตัวนี้คือ loss ก่อนปรับปรุงนะครับ เรารู้ loss ก่อนปรับปรุงก็คือไปเปิดไอตารางหม้อแปลงเมื่อกี้นะครับ เราจะประเมินได้ว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น loss หลังปรับปรุงนะครับ loss หลังปรับปรุงนะ จะมีค่าเท่าไหร่เมื่อเทียบกับก่อนก็คือคำนวณจากตรงนี้นะครับ โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเราก็จะคำนวณส่วนต่างได้ใช่ไหมว่าอ๋อนี่ ถ้าเกิดเรา ปรับปรุง power factor นะเราสามารถลด copper loss ในหม้อแปลงเราได้เท่านี้นะ แล้วก็ประเมินมาเป็นพลังงานได้ประเมินมาเป็นจำนวนเงินได้นะครับลองดูตัวอย่างที่เป็นตัวเลขนะครับ หม้อแปลงนะครับ500กิโล500 kVA นะครับจ่ายโหลด300กิโลวัตต์ก็แปลว่ามันมี power factor 0.6 ใช่ไหม ใช้งาน 8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ค่าไฟ 4 บาทถ้า power factor เป้าหมายเป็น 0.95 นะอยากจะรู้ว่าประหยัด ได้กี่บาทต่อปีอันนี้ถ้าจะเขียนให้มันชัดเจนนะ ประหยัดก็คือจากการลด copper loss ในหม้อแปลงนะครับ อ่ะเราลองดูนะ ไอ้นี่มาจากไหนนะ F1150 กับ 5,500 วัตต์นี่มาจากไหนนะครับลองไปดูนะผมรูดไปดูข้างหลังนะครับไปดูตารางหม้อแปลงนะครับ อ่ะ อะไรนะ500ใช่ไหมนี่500 kVA นะครับcore loss หรือ loss ในแกนเหล็กนะครับนี่1,100นะครับแต่เมื่อกี้ เราเห็นเลข1150ใช่ไหมก็ประมาณนี้ แล้วก็ loss ในตัว copper ในไอ้ลวดทองแดงที่พันอยู่ 5,500 นะในกรณี full load นะครับ 5,500 วัตต์ 5,500 วัตต์นี่ก็ ง่ายๆก็แอร์5ตัว แอร์1ตัน5ตัว 1,100 วัตต์ก็แอร์1ตัน1ตัวนะครับ loss เฉยๆเลยนะ loss แบบ กูยังไม่ได้ใช้งานเลยอ่ะมึงก็เสียซะแล้วอ่ะนะครับประมาณนี้นะ อ่ะ เนี่ยเลขก็ใกล้เคียงนะครับดึงมา เพราะฉะนั้นก่อนปรับปรุงนะก่อนปรับปรุงนะเรามี loss แบบเต็มเหนียวเลยนะก็คือเท่านี้นะครับ core loss บวก copper loss ได้เท่านี้ นะครับ 6,650 นะครับ หลังปรับปรุงเห็นสังเกตอะไรไหม core loss เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะ core loss มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโหลดนะครับ ตราบใดที่สายส่งด้านแรงดันสูง จ่ายไฟเข้ามาที่หม้อแปลงตราบนั้นไอ้สิ่งนี้เกิดขึ้นทันทีนะครับไม่ว่าฝั่ง ทุติยภูมิหรือฝั่งแรงดันต่ำเราจะใช้งานหรือไม่ อ่ะมาดูว่า loss ในท่อทองไอ้ไม่ใช่ท่อทองแดง loss ในลวดทองแดงนะครับ ลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับก็เอา power factor ก่อนหลังมาคำนวณใช่ไหม เหลือเท่านี้ครับ รวมกันนะครับ core loss เท่าเดิมแต่ copper loss เหลือเท่านี้รวมกันแล้ว loss หลังปรับปรุงเป็นเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่างก็คือเท่านี้ โอเคไหม ส่วนต่างเท่านี้นะเอาไปคูณ เวลาใช้งานทั้งปีใช่ไหมครับ8ชั่วโมงต่อวัน360วันต่อปีนะครับ แปลงเป็นกิโลวัตต์ใช่ไหมจับหารพันซะก่อน แล้วก็คูณด้วย4บาทต่อหน่วยนะครับ ออกมาเป็นนี่ครับ เจ๋งไหมเมื่อกี้ที่เราลองมั่วๆแค่เพราะไอ้มอเตอร์หนึ่งตัวเราได้ 5,000 กว่าบาทใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ แล้วถ้าเกิดมีมอเตอร์สัก10ตัวตรงนั้นเราก็เป็น 50,000 ไปแล้วนะ แล้วก็ที่หม้อแปลงครับ ปรับปรุง power factor ปุ๊บเราลด loss ได้เทียบเท่ากับเงิน 38,000 บาทต่อเดือนไปต่อปีนะครับ เยอะไหมเพราะฉะนั้น power factor มีประโยชน์นะครับคือเลี้ยงให้มันใกล้ๆหนึ่งเอาไว้นะครับ โดยการติด cap bank สมัยก่อนเป็นมาตรการหากินของพวกผมเลยนะพวกบริษัทที่ปรึกษานะครับ แนะนำติด cap bank นะครับปรากฏว่าหลังๆนี้ไม่ต้องแนะนำแล้วครับเพราะว่าเขาตั้งตู้ไฟ ของโรงงาน ติด cap bank มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยนะครับตั้งแต่ดีไซน์เลยนะครับ โอเคไหมน่าจะ get นะอันนี้นะอันนี้จริงๆถ้าเราเข้าใจนะครับจริงๆเราไม่ต้องเอาไอ้ core loss ตรงนี้มาคิดเลยนะ นึกออกไหม คือเราไม่ต้องเอา core loss ตรงนี้ มาคิดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจับมาลบกันนะ ไอ้1150มันไม่ได้มีความหมายเลยเพราะมันก็ cancel กันออกไปหมดนะครับ แล้วถ้าเราเข้าใจว่าการลด การปรับปรุง power factor มันคือการลด copper loss อย่างเดียวเนี่ย core loss เราไม่ต้องมาคิดเลยก็ได้นะครับ โอเคไหม อันนี้คือข้อดีข้อที่3เอ๊ะทำไมโพยผมบอกว่ามันมี4ข้อแป๊บหนึ่งนะ อ้าวมีข้อดีอยู่3ข้อเฮ้ยจบแล้วเนี่ย ตายแล้วผมพูดผิดตั้งแต่ต้นเทป ในก้อนนี้นะครับในก้อนที่เราพูดกันวันนี้ทั้งหมดเลยนะในก้อนนี้มันคือก้อนที่พูดเรื่อง การปรับปรุง power factor นะครับอ๋อโอเคละคือโพยผมเขียนไว้งี้มันมี4หัวข้อใหญ่ที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ อันแรกก็คือ ถ้าเราจะปรับปรุง power factor จาก แย่ๆตอนปัจจุบันให้กลายเป็นค่าเป้าหมายที่ดีเนี่ย เราต้อง เอา capacitor ขนาดเท่าไหร่มาใช้นะครับ อันนี้คือก้อนที่1ที่ต้องทำเป็นนะครับ ก้อนที่2เมื่อปรับปรุง power factor แล้วมันลด loss ในสายไฟได้เท่าไหร่นะครับ เนาะ อันนั้นก็คือก้อนที่2เราพูดไปละก้อนที่3ก็คือ KVA ที่เหลืออยู่เนี่ยสมมุติเราปรับปรุง power factor ไปนะ KVA ของ ระบบไฟเราของหม้อแปลงเราอะเหลือเอาไปรับโหลดได้เพิ่มเท่าไหร่นี่เราก็ต้องประเมินเป็นนะครับ อันสุดท้ายคืออันที่ล่าสุดเมื่อกี้ที่พูดไปตกลงมี3ข้อ ข้อ3ก็คือลด copper loss ในหม้อแปลงลดได้เท่าไหร่นะครับคิดเป็นเงินเท่าไหร่นี่เราก็ต้องประเมินเป็นโอเคนะเพราะฉะนั้นก้อนความรู้ ที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุง power factor ในมีทั้งหมด4ก้อนใหญ่นะครับ โอ้โชคดีไปจบละนึกว่ายังมีข้อ4อีกนี่เวลามันก็หมดแล้วเนี่ย โอเค เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้จะค้างไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปบอกเพื่อนๆนะครับว่าคราวหน้าเราจะสอบ ตอนที่1กันนะ ก็คือเรื่องของกฎหมาย ความรู้ทั่วไปนะครับกฎหมายไอ้ที่ว่ามี8ขั้นตอนนั้นนะครับแล้วก็ เรื่อง อะไรอะตรวจสอบ อะไรเป็น major minor อะไรที่แบบผิดร้ายแรงไม่ร้ายแรงอะไรพวกนี้นะครับก็ จะสอบกันอยู่ในเนื้อหาก้อนนั้นนะครับก้อนตอนที่1นะครับบอกเพื่อนด้วย ก็เข้ามาบ่ายโมงก็จะสอบกันก่อนนะครับประมาณไม่เกินชั่วโมงข้อสอบมันออกได้ไม่ยากเท่าไหร่หรอก จะออกให้ยากก็ออกไม่ได้นะครับมันก็ออกได้แค่นั้นแหละ แล้วก็พอสอบปุ๊บก็เนี่ยเดี๋ยวจะมาต่อ สไลด์ชุดนี้ให้จบนะครับ ส่วนที่เหลือน่าจะเป็นเรื่องของ การคำนวณบิลค่าไฟ นะครับ ซึ่งไม่ยาก เห็นนะ อ่ะเจอกันคราวหน้านะครับ